ขอโทษถ่ายไม่ทันอ่ะอันนี้งานศพอ่ะ มันปิดนี่ มันไอ้นี่ไปแล้วอ่ะดูดิ เนี่ย ดูดิ ถ่ายไม่ทัน โดนเผาไปแล้วด้วย เดี๋ยวเราจะไปเก็บกระดูกกัน ที่เผาอยู่ตรงนั้นเห็นไหม แดดๆอ่ะ ที่เผาก็อยู่ตรงนั้นเลย แดดๆอ่ะเห็นไหม เห็นไหม ไปดูกัน เนี่ยคลิปนะ โอเค เห็นไหม ไปดูกัน นี่ครับ ปิดไปแล้วเข้าไม่ได้ ตรงนั้น ตรงนั้นแหละเดี๋ยวเราไปเก็บศพเอ้ยเดี๋ยวเราไปเก็บกระดูกด้วย ย่าจะตาย เสียใจอยู่นิดๆแต่นะ แต่อย่างน้อย ก็ขอให้ เฮ้ย ทุกคนเราเจอตัวประหลาด ตัวอะไรฮะนี่มันตัวอะไร มีใครคิดว่าด้วงไหม ด้วงหรืออะไร เฮ้ยมันอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ย เอาเท้าไปเขี่ยดูนะ เฮ้ย ตัวอะไรไม่รู้อ่ะ มันจะด้วงเลยนะ จ้างช่างเถอะปล่อยมันไปโอเคเดี๋ยวจบคลิปนี้นะไม่ช้า ถ้าเราจบคลิปนะ เดี๋ยวไม่บอกดีกว่าถ้าจบคลิปเราจะไอ้นี่ละกันเดี๋ยวผมขอตัดก่อนนะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวไว้เจอกันเดี๋ยวให้ดูก่อน บาย